สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 25 ธันวาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 เราจับ 5 กับ 7 ให้เด้อ 8 เราลงบ่ายไว้ให้นะ 50 51 53 57 58 70 71 75 78 79 นะคะ 3 ตัวก็ 579 570 187 685 เนาะจับคู่ 58 85 50 05 78 87 ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 0 กับ 3 8 0 8 1 8 3 8 6 มันจะมี 85 ด้วยเด้อ 10 13 15 18 815 318 130 683 หรือเพื่อนๆจะจับวนมาใหม่ก็ได้นะใน 4 ตัวนี้เนาะจับคู่ก็ 8008 8118 0110 3113 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ0กับ8มาเหมือนกันต่างกัน5กับ7 1กับ3ก็157 357เนาะ513 713 80นี่เอา4ใส่เอา6ใส่480 680 280เนาะโชคดีทุกคนค่ะหรือจะ180ก็ได้780ก็ได้เนาะ580มันวนอยู่ในนี้แหละ เราไม่ได้ลง VIP วันเสาร์เด้อให้ดูปกติ ที่เราลงเอาไว้ทุกแนวทางเข้าทุกแนวทาง ทั้งจีนทั้งฮั่งเส็งทั้งนิเคอิเข้าหมดเลยเด้อวันเสาร์ให้ดูอันเดิมวันศุกร์สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ